ครับ รู้ไหมว่าทำไมเราถึงควรใช้โอเมก้า 909 ครับ รู้ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะโอเมก้า 909 เนี่ยเป็นสารที่เคลือบเครื่องยนต์ได้ครับ เคลือบอย่างไรครับ ช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเครื่องยนต์ครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ที่ไม่มีกำลัง เครื่องยนต์หลวมออกควันขาวเนี่ยเขาสามารถเข้าไปบำรุงรักษาเครื่องยนต์ได้เหมือนกับการทำ repair ให้เครื่องเนี่ยกลับมาฟิตกลับมา firm ได้อีกครั้งหนึ่งครับ เทคโนโลยีในเรื่องของโอเมก้า 909 มีอีกเยอะแยะมากมายครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อาจารย์โดเรมอนใช้มาตลอดครับ ใช้มาตั้งแต่สมัยตอนที่บวชแล้วครับ และรู้สึกว่ามันดีก็เลยบอกต่อครับสำหรับเครื่องยนต์ใช้ได้ทั้งเบนซินและดีเซลครับ หากเครื่องของคุณนะฮะ เวลาติดเครื่องแล้ววาล์วดังบ้างนะ มีเสียงดังอิดอิดเหมือนเหล็กเสียดสีกันแสดงว่าเปอร์เซ็นต์น้ำมันเครื่องที่คุณใช้อยู่ครับ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับ ธรรมดาเบอร์น้ำมันนะครับ ก็จะมีเบอร์ 5W40 10W40 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนี่เข้าไปช่วยประสิทธิภาพให้น้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น และข้อดีของโอเมก้า 909 รู้ไหมครับคืออะไรครับ โอเมก้า 909 เนี่ยสามารถช่วยลดอุณหภูมิในห้องเครื่องได้ เอ้า มันเป็นไปได้ยังไงครับ อยากรู้คุณลองดูครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์ขึ้นมานะฮะ มีระบบการถ่ายเทความร้อนนะครับ อ้าวแล้วการถ่ายเทความร้อนมันต้องไปที่หม้อน้ำใช่ไหมฮะ อย่าลืมครับน้ำมันเครื่องนะฮะสามารถที่จะช่วยถ่ายเทความร้อนได้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายในคลิปหน้าครับ แต่สำหรับเครื่องยนต์ของท่านใดนะครับ เริ่มมีเสียงแล้ว เครื่องยนต์สั่นมีเสียงออกควันขาว อัตราการเร่งเร่งไม่ดีเร่งไม่ไป ลองเปิดใจใช้โอเมก้า 909 ดูนะครับ ลองดูแล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับกับโอเมก้า 909 ครับ อาจารย์ม่อนแนะนำเลยครับ เพราะอาจารย์ม่อนถ่ายคลิปรีวิวไว้หลายคลิปมากครับ และโอเมก้า 909 ของดีครับ บอกว่าเอ้ย ของดียังไงไม่เห็นมีชื่อเสียงเลยไม่เห็นดังเลยโอเมก้า 909 เป็นหัวเชื้อระดับประเทศนะครับ เพราะใช้ในเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และใช้ในเครื่องยนต์จักรที่มีขนาดใหญ่มาก ซึ่งมีกำลังเยอะมาก และใช้ในรถแข่งในสนามครับ ซึ่งของดีเอามาบอกต่อครับ คุณควรลองใช้ดูครับ เสียน้อยมันเสียยาก แต่เสียมากๆมันง่าย แต่คุณแค่ลงทุนแค่นิดหน่อยเพื่อดูแลรถของคุณที่คุณรัก มันไม่แพงหรอกครับนะฮะ ก็สนใจก็ตะกร้าได้เลยนะครับ Omega 909 เรายินดีให้บริการครับ และมีตัวไหนที่สงสัยเดี๋ยวผมจะทำคลิปอธิบายหลายๆแบบนะครับนะก็ Omega 909 ฝากไว้ในกระบวนการความคิดฝากไว้ในใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้ววันนี้เราไปอยู่ที่โรงแรมครับ เรามาคุยงานกับลูกค้าครับ สวัสดีครับ